ดอกไม้
ในในเพลงบังคับที่แปดนาทีเขา
ผ้าไหมผ้ามี
ประชาสัมพันธ์ไปถึงเทศบาลตำบลเขาใหญ่นะครับ
อุ้ยผักไหมสะออน
ไม่ทราบว่า
เฮ้
มาหรือยัง
ผักสวยๆ
ให้เวลาอีกห้านาทีนะฮะตำบลเขาใหญ่ นะครับอีกห้านาทีนะก่อนจะเริ่มทำการแข่งขัน
แข็งนะคะสัตว์ปีกแข็ง
หนูว่าเท่ากับต้มกินกับป่นก็ได้ตัวหมากของ
ห้าสิบบาทค่ะ
แมงดา
สัตว์ปีกสัตว์ปีก
สัตว์ปีก
สัตว์ปีก
ข้าวก่ำ
ข้าวเหนียวดำค่ะ อันนี้ข้าวเหนียว ขาวกขอหกอันนี้ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอันนี้ข้าวกล้อง
ถุงจักบาทข้าวก่ำ
ข้าวกล้ำถุงละห้าสิบบาทจ้ะแม่
เออ เอาไปนึ่งเลยบ่ติ
จ้ะ
มันได้ผสมบ่
ผสมค่ะ
คือว่าสินึ่งมาขายว่า
ข้าวข้างหนึ่งแล้วเรามาเอา
ฮะ
ที่ดัง
ข่อยสิได้ห่อข้าวต้มอยู่
<laughs>
เอา อันนี้อยู่อันนั้นหนูเอามาห่อข้าวต้มแต่อันหึงมาน่ะหนูหึงมาแต่ว่าบ่ได้หึงอันนั้น
เอาคือว่าสิเฮ็ดนั่น
มะละกอลูกใหญ่มาก
บ่บ่หนูว่ามันยังมีแต่เฮา
มันสำปะหลัง บักหูดจั่งใดคือหน่วยใหญ่แท้
ฮะ
บักหูดแหมคือหน่วยใหญ่แท้
บักบักนาวค่ะ
เตี้ย
บักนาวค่ะ
ป๊าด
ยักษ์ค่ะ ยักษ์
มะนาว ป๊าดถอนหน่วยบักแตงโมโลด
ถุงใส่นี่ได้ได้บ่ล่ะ
เออ
แตงขาวก็มีนะจ้า
แมงดาก็มี
เอาแมงดาไต่แล้วนะคะ
แมงดาเด้อจ้าบักแตงบ้านบักแตง
สดสดจนไต่งอมงอมเลย
<laughs>
งาม
เออสดจนไตงอมๆ ไข่ เขียนว่าร้อยสี่สิบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีหน่อไม้เด้หน่อไม้แหนงแม่เอามาลงขายหรือว่าสิเอามาต้มกิน
<laughs>
บ่หน่อไม้ดิบเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามัน
โอ้
มันเป็นแหนงมันแม่แหนงมันแหนงหน่อย
ผักเพิ่นแม่พี่น้องเอ๋ย สวยมาก
คุณจะได้ไม่ใหม่ไม่ลอยเกินต้นโมโตของมีไม่เบาเป็นคือ
ร้านส้มตำรีรา
ถือว่าได้เปรียบแล้วระวังแล้วเบาเลี้ยงไม่ ขอต้อนรับพี่น้องชาว อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามทุกทุกท่านครับสู่งานประเพณีบุญกุลาน
กล้วย
ของดีอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่สองของการจัดงาน
กล้วย
ประเพณี บุญคุณลานของดีอำเภอกันทรวิชัย ซึ่งกำหนดจัดงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่ตำบลนาสีนวล
นะครับ ในกิจกรรม กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรม
ป้า
ประกวดและแข่งขันส้มตำลีลา
ผู้ใดอยากถ่ายรูปก็ถ่ายได้เด้อค่ะ
ในงานบุญ
นั่งถ่ายรูป
คุณลานของดีอำเภอกันทรวิชัย นะครับซึ่ง ในภาคเช้าวันนี้
บรรยากาศ
ทางอำเภอกันทรวิชัยนะครับโดยท่านนายอำเภอ นะครับนายสมพรควรคำคง ได้มอบหมายภารกิจนะครับให้กับทางสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัย นะครับร่วมกับภาคส่วนต่างๆนะที่เป็นคณะกรรมการดำเนินงานนะครับซึ่งแม่งานหลักก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรวิชัยนำโดยหัวหน้าอภินันท์นนทอง
มา
นะครับรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอกันทรวิชัยพร้อมเจ้าหน้าที่ทุกทุกท่าน นะครับเป็นคณะกรรมการดำเนินงาน ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะมีการประกวดแข่งขันส้มตำลีลา ซึ่งเพื่อที่จะคัดเลือกนะหาทีมที่ชนะเลิศนะเป็นตัวแทนของจังหวัดมหาสารคามไปร่วมการแข่งขัน ที่ งานบุญเบิกฟ้าและกาชาดนะจังหวัดมหาสารคาม